เอาเลยจ้ะ ต่อเลย เดินมาได้สักพักแล้ว เก็บมาเรื่อยๆนะทุกคน แต่เราไม่ได้ตั้งกล้อง นี่ มา ตะปุตะปิอยู่นี่ ใช่เลยนี่ กำลังเหมือนเห็ดละโงกเลยเนี่ย นี่เห็นไหม มันเห็ดละโงกบ้านเรา เมื่อกี้ได้ กลุ่มนี้ นู่น สองดอก ดอกหนึ่งอยู่ในนั้นนะ แต่เราไม่เอาดอกนั้น โอ้ เกลียดมุด <laughs> ที่ไม่เอา เล็กมาก โอ้ อันนี้ไปแล้ว ไปแล้วนะทุกคนนะ ก็ไม่เอานะ แต่ว่าไปเฉือนแล้ว ไปที่เดิม อันนี้ข้างๆทางนะ เรายังไม่ได้เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างทางแล้วเราจะลงเข้าไปข้างใน เอาตามนี้ก่อน ได้เยอะอยู่ ขึ้นมาตะกี้ แต่มันปีนเขา อย่างชันเราหายใจไม่ทัน เราเลยไม่ถ่าย มันชันมาก เนี่ย แล้วเราจะย้อนกลับเข้าไปในป่าอีกรอบ อันนี้เราแค่มาหาตามข้างๆ นี่คือก่อน มีอีกนะ แต่ว่า อีกเขาหนึ่ง แต่มันเดินไกล อาจจะค่ำแล้วด้วย นี่เราจะถอยกลับไปตรงโน้นอีก หาตามขอบทางขึ้นมา แล้วเราจะเข้าไปในป่าฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งขวาถ้าจะไม่มี ปิ๊ ดูอ่ะ ดู ถนนทุกคน เนี่ย วิ่งทุกคน นี่เราเดินไกลไปได้ยังไงตะกี้เราเอาอยู่ตรงนี้นะเราเดินไกลไปเลยตะกี้ เลยไปเลยนะ เบิ่ง โอ้โห นี่ ที่จริงนะยังไม่โต แต่ก็เก็บไว้ไม่ได้ละ เพราะว่าเราไม่ได้มาบ่อยฝั่งนี้ นี่ กี้เราเลยไป เราเห็ดกลุ่มนี้ไปได้ไง ไม่เห็นเลยนะ ใส่ตาลาย ปีนขึ้นมาพอดีนะตะกี้ เหนื่อยไง หลุดแหละ จะเข้าไปในนี้ ในนี้ ไปอีกพักหนึ่งก่อน ถึงจะเข้า ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ ทุกคน คือโหดมาก โอ้ ขออภัยเด้อ ถ้ากล้องสั่น โหดเกิน มันต่ำ ป่าแบบราบลงมาเลย น่าจะเข้าไม่ได้ เข้ามาได้แค่นี้น่าจะออกแล้วล่ะ ป่าราบแบบนี้ มันไปยากนะทุกคน นะ ทางไหนเนาะนี่ ตาคนตะกี้นะที่สวนเราไป สวนเรามาทางนู้น ทีนี้เขาอ้อมมาแล้ว อ้อมกลับมาตรงนั้น โอ้โห โอ้ โหดมาก นี่พวกจักรยานเขามาทำทางเลย โอ้โห จักรยานเขามาทำทาง ไว้ขี่จักรยานแบบโหดนะนะ โลดโผนนะนะ มา เนี่ย ขี่แบบโลดโผนยึงงังงังลงมา โอ้ ไม่น่าจะมีแล้ว เห็ด สรุปก็ได้อยู่นะ ได้แกง ได้เกือบเท่าเมื่อวานแล้ว เราจะสรุปเห็ดให้ดู ว่าเราจะเดินขึ้นเขาไปอีก หายใจไม่ทัน ไม่เท่าเมื่อวานหรอก แต่ก็งามอยู่ เรายังไม่ทำนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทุกคน ขึ้นไปนู่น